ต้นสะพานน้อยนะนี่ก็ได้คือเขาไม่กินไหม ได้กิน
หน่อย
นี่ว่า
คือเดี๋ยวไว้
ของเจ้า
เอาไว้ละ ต้อง
พี่พลอยกินน้ำแน่ กินน้ำแน่ ให้กินด้วยอ่ะป้อนหน่อย
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยไหม
หนึ่ง จะเปล่า
แซ่บอ่ะ
กองดาว ดำ กระเป๋า
กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าค่ะ
ซอยไปซอย
กระเป๋า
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 อืมเป่าซัดขัดกระเป๋าคนมาอ่ะลากมาลากมา ลากมา
กระเป๋าค่ะ
อืม
กระเป๋า
ลากลาก
ใช่ไหมนู่น ไม่ อันนี้รองเท้า รองเท้าค่ะ อันนี้ดอกไม้ ดอกไม้
เขาเห็นยังก็เห็นน้ำ เขาเห็นยังก็เห็นน้ำ
สีเขียว สี